สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เจนจะมากินผัดหอยลายค่ะทุกคน ตี 3 กว่าแล้วนะคะ แต่ว่าคือเจนอะเพิ่งจะไปกินข้าวกับเพื่อนมานะ แต่ว่าเราไม่ได้กินอะไรที่มันแบบหนักเท่าไหร่นะคะ ก็คือไปกินแซลมอนมา แล้วก็ไปนั่งจิบไวน์กันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กลับมาเจนก็ดูสามก๊กเนาะ ช่วงเนี้ยเจนจะติดซีรีส์จีนนะคะ สามก๊กซีรีส์อะเราจะดูยาวเลย เพราะว่าเนื่องจากตอนของซีรีส์จีนอะมันจะมีเยอะมากๆเลย ยิ่งเราดูออนไลน์เนาะ เราก็จะยิ่งแบบไม่ยอมพักอะค่ะ ไม่ยอมพัก ไม่ยอมหยุด แล้วจนตอนนี้ก็คือหิวมาก ก็เลยลุกมาผัดหอยลายอย่างนี้นะคะ เรามาชิมกันนะ จริงๆอะเจนจะบอกว่า อันเนี้ยกล้องไม่โฟกัสเลย อันนี้โฟกัสหอย โอเค อ่ะ กล้องไม่โฟกัสเลยนะคะตอนนี้ <laughs> โอเค ตอนนี้น่าจะโฟกัสแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะบอกว่า เจนอะมีโหระพานะ แต่ว่าโหระพาสงสัยเพื่อนอะมาเอาไปทำกับข้าวแน่เลย เพราะว่าหรือว่าเจนใช้หมดแล้วไม่แน่ใจอะ แต่ว่าเห็นเพื่อนบอกว่าเห็นโหระพา หรือว่าจะเข้ามาเอาใช่ไหม น่าจะเอาไปแล้ว เจนก็เลยใส่ผักกะเพราอะทุกคน ใส่ใบกะเพราแทนนะคะ แต่ก็อร่อยนะ อันนี้มันจะไม่เหมือนหอยลายที่ไทยนะคะทุกคนเนี่ย แต่มันคล้ายๆกันค่ะ คล้ายๆกันเลย แต่หอยลายบ้านเรามันจะลายแบบ ลายจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะลายสวยกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกแบบนี้เลย ลายแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แต่ว่าตัวเนื้อหอยลายอะมันก็จะเหมือนกันนะคะ อร่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเจนจะกินไปแล้วก็ดูสามก๊กไปด้วยนะคะทุกคน และโอ้ เดี๋ยวเจนจะขอปิดคลิปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าดูหนังไปด้วย เจนก็คงอัดคลิปไม่ได้ทุกคน อัดคลิปต่อไม่ได้ งั้นวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ แค่มาโชว์เฉยๆว่าวันนี้เราทำผัดหอยลายเองนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยตอนนี้ มันอร่อยมาก กินเล่นๆนะคะทุกคน ไม่ได้กินกับข้าวนะ กินเล่น อันนี้ก็เจนปั่นพริกแล้วก็กระเทียมใส่เนาะ แบบนี้เลย น่ากินไหมทุกคน อันนี้จะเป็นใบกะเพรานะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นก้าน <coughs> ของดอกกะเพราของดอก โอเค ชิมโชว์ ไม่ใช่ กินโชว์เป็นคำสุดท้ายนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวเจนขอไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่มาชม เดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลยค่ะ